นี่ก็เป็นต้นเสียบยอดนะคะ ดูตรงที่เขาอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นเสียบยอดนะคะ อันนี้คือต้นตอทองดีค่ะ อันนี้คือทับทิมสยามนะคะ เป็นรอยต่ออยู่นะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ โตเร็วค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมแปลงที่อำเภอหัวไทรกันนะคะ
เรามาดูฝั่งคลองนี้กันค่ะ นี่เรามาปลูกกันที่อำเภอหัวไทรนะคะ
ต้นส้มปลูก ได้ประมาณสามเดือนค่ะ วันนี้เรามาตัดหญ้ากันนะคะ
ดูตรงที่เขาอยู่
เพื่อไล่แมลงนะคะ ไม่ให้มาก่อกวนต้นส้มค่ะ
แตกสวยมากเลยค่ะ
มันชอบอยู่ที่ในดงหญ้านะคะ แมลงแอบซ่อนตัวอยู่ค่ะ เวลาก
กลางคืนมันจะมากินยอดส้มนะคะ
วันนี้ก็จะพามาดู ต้นเสียบยอดของเรานะคะ ที่ลงปลูกไว้
นี่เป็นต้นเสียบยอด
ประมาณสามเดือนค่ะ ต้นนี้เป็นต้นเสียบยอดนะคะ ก็ต้นนี้เป็นกิ่งตอนค่ะ ตัวนี้จะลงปลูกก่อนนะคะ ก็อยู่ประมาณ
เสียบยอด
ห้าเดือนค่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งจะเป็นเสียบยอดนะคะ
ต้นนี้สวยมาก
ต้นนี้ประมาณห้าเดือนค่ะ
ต้นใหญ่
ก็แตกยอดสวยเหมือนกันนะคะ ดินสวยมากเลยค่ะ ที่อำเภอหัวไทร ปลูกต้นไม้ขึ้นสวยมากค่ะ เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นของคุณตานะคะ แกได้ปลูก เอ่อ เป็นมะนาวนะคะ ดกมาก แต่ว่าแกไม่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยเรามาบุกเบิกทำใหม่เป็นปลูกส้มโอทับทิมสยามค่ะต้นนี้เป็นต้นเสียบยอดนะคะ โตเร็วมากเลยค่ะ ต้นนี้ก็ประมาณสามเดือนนะคะ
นี่ก็เป็นต้นเสียบยอดนะคะ
ตอนเสียบยอดก็ยอดก็ประมาณ
ดูตรงที่เขาอยู่นี่ค่ะ
นิ้วก้อยค่ะ ก็ลงปลูกนี้ก็โตเร็วอยู่นะคะก็เกือบเท่าหัวแม่มือเราแล้วล่ะค่ะ
นี่คือต้นเสียบยอดนะคะ อันนี้คือต้นตอทองดีค่ะ อันนี้คือทับทิมสยามนะคะเป็นรอยต่อ
ดูตรงรอยต่อนะคะ ดูออกค่ะว่าเป็นต้นเสียบยอดนะคะ
ต้นใหญ่มากค่ะโตเร็วค่ะ
ต้นสมบูรณ์มากค่ะ ดินตรงนี้มันอยู่ใกล้กับ เอ่อ เป็นป่าไผ่นะคะ ข้างๆลำ ลำคลองติดข้างคลองเนี่ยค่ะ จะเป็นป่าไผ่อยู่ ดินอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ
ลงหลัง
ก็อันนี้เพิ่งลงหลังนะคะ ต้นนี้เพิ่งลง
เป็นเสียบยอดนะคะ
เพิ่งลงไม่ถึงเดือนค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ เพิ่งลงใหม่ด้วย ก็ตอนแรกกะว่าจะปลูกไม่กี่ต้น ก็เห็นมันขึ้นสวยอยู่นะคะ ก็เลยเอามาลงให้เต็มเลยค่ะ ก็ต้นนี้เป็น กิ่งตอนนะคะ นี่ค่ะ ก็ตอนแรกปลูกแต่โซนกลางอย่างเดียว ก็ข้างๆเราก็ปลูกมะพร้าวด้วยนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ภาพที่รีวิวทั้งหมดนี้นะคะ เป็นของทางสวนเราทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ได้ตัดต่อมาจากของคนอื่นนะคะ รับประกันได้ว่าของเราแท้แน่นอนค่ะ จากปากพนังนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ค่ะ จากสวนปากพนังของแท้นะคะ ส้มโอทับทิมสยาม ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ การันตีโดยชาวสวนค่ะ ก็ถ้าใครสนใจมาดูสวนก็โทรมาติดต่อก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ค่ะ ทางสวนเรามีทั้งผลและกิ่งพันธุ์จำหน่ายนะคะ มีทั้งกิ่งตอน แบบตัดจากต้นแล้วก็แบบชำแล้ว แล้วก็มีต้นเสียบยอดค่ะ ผลเรามีจำหน่ายเป็นช่วงฤดูนะคะ ก็ฤดูนี้ก็เพิ่งหมดไปก็จะมีอีกทีก็ประมาณเดือนเมษาค่ะ ก็ใครสนใจก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะคะ กิ่งตอนก็เราทำไว้ก็ประมาณพันกิ่งนะคะ แล้วก็ต้นเสียบยอดก็ประมาณพันต้นค่ะ ก็ตอนนี้รับออเดอร์อยู่นะคะ ก็มีลูกค้าสั่งจองเข้ามาก็ตอนนี้เสียบยอดก็อยู่ที่เจ็ดร้อยต้นแล้วนะคะ ก็ยังมีกิ่งตอนออเดอร์ รอออเดอร์อยู่ก็ประมาณเจ็ดร้อยต้นค่ะ ใครสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็จะได้พบกับคลิปวิดีโอดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ